สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูวิธีการผลิตรถเข็นที่เราใช้ช้อปปิ้งในห้างกันนะครับ ดูสิว่าขณะที่เรากำลังช้อปปิ้ง เพลิดเพลินเนี่ยรถคันนี้มันทำกันยังไง เอามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากขดลวดตัวนี้ ลวดที่เป็นม้วนๆเนี่ยเราต้องมาทำให้มันตึงก่อน ตรงเป๊ะโอเค แล้วก็ตัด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 นะครับ ออกมาเป็นแท่งแท่งแท่งแล้วก็ทำให้มันตะข่าย เราก็ใช้เครื่องอาร์ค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  ออกมาเรียบร้อยเป็นตาข่ายแล้วครับ ปิ้งปอง เสร็จแล้วเราก็เอาตาข่ายเนี่ยไปขึ้นพับตามรูปปิ้งปอง แล้วก็เอาลวดมา อาร์คเป็นโครงให้แน่นหนา โอ้ยเห็นขอบนี้เห็นเกะกะลูกตาต้องเก็บขอบให้หมดเนี่ยคราวนี้เราไม่มีคมละเราเอาขอบบนเอาลวดขอบบนมา อาร์คเข้าไป ตัวนี้เป็นหูยึดนะครับ หูยึดตะกร้า ทำอย่างเร็วเลย แล้วเรามาเชื่อมข้างๆตะกร้าโอ้โหดูเป็นตะกร้าแล้ว เสร็จเราก็เอาไปเคลือบผิวเนาะล้างแล้วก็ชุบ ใหม่ก่อนโอเคดูเงางามแล้ว สวยเลยมาประกอบฐานล้อก่อน นี่เป็นฐานนะครับเราเอาตะกร้าตรงนี้มาประกอบฐาน โอ้ แล้วก็ยึด ยึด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 นะฮะเรามาดูไปแผงหลังเบบี้ชีทกัน ประกอบปั๊บ เราประกอบเป็นตัวรถ ประกอบแท่น รวดเร็วไหมโอ้โหเสร็จเรียบร้อย จริงทำ ยากนะครับ แต่ว่าทำให้ดูเร็วเพลิดเพลินสนุกดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ